ขณะนี้นโมนะครับ ลงเล่นสระน้ำ โรงแรมลองบีชนะครับโอ้สนุกสนานใหญ่ นะครับ มีสไลเดอร์มีสะพานโดดสำหรับโดดน้ำด้วย ช่วงสิบโมง กว่าๆนะครับ จะไม่ค่อยมีคนไม่มีเด็ก นะครับเล่นอย่างสบายใจอารมณ์คนเดียวเลย นะครับ คนน่าจะกลัวแดด ก็เลย ก็เลยไม่ได้มาเล่นหรืออาจจะเช็คเอาท์ กลับบ้านหมดแล้วนะครับ ก็เลยสระนี้เป็นของนโมคนเดียวนะครับ ไม่มีใครเลย อ่าเป็นของนโมคนเดียวละสระตอนนี้ เออ อ่าสไลเดอร์มาเลย เอ็นตัวเยอะๆเอ็นตัวเยอะๆเอ็นตัวเยอะๆ เออ ความสูงของสระก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับนโมก็พอดีคอนะครับ ก็ไม่อันตราย นะครับ เพียงแต่ว่าต้องมีผู้ใหญ่ คอยดูแลนะครับอย่างใกล้ชิดปล่อยไม่ได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ